ฟิล์มนะคะก็เป็นทีมงานส่วนหนึ่งของวงดนตรีวันนี้ทีมงานวงดนตรี
ร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกเขตเทศบาลตำบลหนองพอก
ท่านสุรสิทธิ์ได้เกริ่นและก็ ให้พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านได้ทราบนะคะว่าช่วงในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการประชุมนะคะนี้เลยค่ะค่ะเพราะว่าพี่น้องนะคะหลายๆท่านก็เดินทางมาตั้งแต่เที่ยงนะคะเราก็มีการแห่กันท่านประธานในพิธีเปิดงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมอบความสนุก นะคะให้กับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่ได้มาวันนี้นะคะจัดเต็มเลย ค่ะเลือดเนื้อเชื้อไขนะคะเลือดนักสู้เชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดและพบปะ
ก็ พี่ธเนศนะครับท่านสจธเนศขามช่วงนะครับ พี่โขงนะครับพี่ ยุทธภูมิเนาะเปลี่ยนชื่อยุทธภูมิขามช่วง พี่ต้อมนะครับ รณ รณชิตนะครับ ปกติก็จะพูดแต่เรียกแต่ชื่อเล่นกันเนาะนะครับพบปะด้วยในครอบครัวนะครับแล้วก็ พี่ตุ๊กนะครับ ก็ขออนุญาต เรียกชื่อเล่นแล้วกันนะครับ แล้วก็น้องตองพี่โอนะครับแล้วก็พี่ตุลนะครับ แล้วก็ คุณป้าป้าชื่นนะครับ ก็ขออนุญาต ป้าปีนะครับ ทางนี้นะครับท่านนายกนะครับอบตสะอาดนะครับท่านอดีตนายกนะครับวิชิตนะครับท่าน คณะพี่น้องนะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผมตุลธรขามช่วงนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากมีภารกิจนะครับวันนี้มีงานกฐิน หลายที่นะครับก็เลยได้มีโอกาสไปแวะเยี่ยมพี่น้องอยู่ที่หนึ่งนะครับก็เลยเดินทางมาต่อนะครับในที่งาน แห่งนี้นะครับก็ถือว่า ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับถือว่าเป็นงาน มหากฐินวันนี้เพื่อ อุทิศส่วนหนึ่งนะครับในการบวชของน้องฟิล์ม นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้คุณลุงสุธีขามช่วงนะครับด้วยนะครับแล้วก็เพื่อ เสริมนะครับบุญนะครับกุศลให้ให้กับคุณป้าทองใสนะครับให้กับพี่โขงให้กับคณะญาติทุกคนพี่น้องขามช่วงนะครับทุกๆคนนะครับซึ่งวันนี้ก็ เห็นแล้วพี่น้องมานะครับตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เช้านะครับบ่ายตั้งแต่เมื่อวานก็มีนะครับ มาวันนี้ก็มาแห่ตั้งแต่บ่ายนะครับผมก็แวบไปแวบมานะครับวันนี้ก็นะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นงานบุญมหากฐินนะครับที่ทางคณะครอบครัวขามช่วงของพวกเรานี้ได้จัดงานขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของญาติพี่น้องนะครับบรรพบุรุษของพวกเรานะครับก็ถือว่า ก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะ นำองค์กฐินไปทอดที่วัดอาคะโสดารามโสดาโสดารามที่บ้านอาคะนะครับก็ถ้าพรุ่งนี้พี่น้องที่เราอยู่ใกล้เคียงก็เรียนเชิญนะครับว่ามาร่วมทอดกฐินต่อพรุ่งนี้ที่วัดโสดารามที่อาคาคำนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นงานกฐินนะครับมีงานกฐินหลายๆบ้านนะครับก็ อาทิตย์ที่แล้วก็สิบกว่าที่นะครับอาทิตย์นี้ก็ยังยังมีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาล ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณญาติพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่ ได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจนะครับจัดงานในวันนี้ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ได้ พี่น้องเราทุกคนนะครับได้กระทำขึ้นในวันนี้นะครับจง ดลบันดาลประทานพรให้ พี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงคณะ คุณป้าทองใสนะครับพี่โขงพี่ต้อมพี่ตุ๊กนะครับพี่ธเนศนะครับแล้วก็ญาติๆทุกคนนะครับแล้วก็ เฮงๆนะครับ ก็ ก็ให้จงมีแต่สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ขอให้องค์บารมีหลวงปู่ใหญ่ขามเปี้ยบ้านนะคะที่พี่น้องเคารพนับถือจง ดลบันดาลให้พวกเราจงมีความสุขนะครับและก็ร่ำร่ำรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆวันนี้ ไม่ถูกก็งวดหน้าก็ยังมีอยู่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่พงศ์ครับ
ค่ะจากใจถึงใจจริงๆนะคะเป็นเลือดนักสู้ฉะนั้นในวันนี้ก็ตามแต่ว่าตระกูลขามช่วง ขามช่วงนะก็ถือว่าเป็นหลานชายนะคะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลขามช่วงที่ได้มาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะคะก่อนที่จะลงเวทีในวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะทางตัวแทนขอให้ ทนายธเนศก็แล้วกันนะคะได้กราบขอบพระคุณ กับพี่น้องในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านสจตุลธรขามช่วงครับ น้องชายเป็นสจต่อจากผมนะ ท่าน ตอง ตุลธรรม ตุลการเนาะเลขาท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเสกสิทธิ์นะครับ แล้วก็ท่านสมบัติอุดมนะครับนายกตำบลสะอาดนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับผมธเนศขามช่วง ถือว่าเป็นตัวแทนของเจ้าภาพวันนี้ ครับก็เห็น งานกฐินเป็นช่วงงานกฐินก็มีหลายที่หลายทาง ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละเวลานะครับ มาเป็นเกียรติแล้วก็มาร่วม บุญด้วยกันนะครับบุญที่เราทำด้วยกันวันนี้ถือว่า ไม่มีอะไรที่ เป็นเหตุบังเอิญ พวกเราเคยทำบุญด้วยกัน ครั้งนี้เราก็ได้มาทำบุญด้วยกันอีกนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตบมือให้ตัวเองด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะจากความรู้สึกนะคะไม่มีอะไรที่จะบรรยายนอกจากคำว่าขอบคุณและขอบคุณนะคะสุดท้ายก่อนที่จะลงจากเวทีเชิญลูกหลานนะคะเชิญลูกหลานค่ะได้ถ่ายภาพร่วมกันในครั้งนี้เชิญเลยค่ะลูกๆหลานๆญาติพี่น้องเชิญเลยค่ะค่ะส่วนหนึ่งอยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะเรียนเชิญค่ะเลนหลอนมดเลยค่ะตระกูลขามช่วงอ่า อ้าวค่ะพี่น้องบ้านอาคาน้ำค่ะพี่น้องมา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 ค่ะผู้ขาอาจจะบ่ได้เอ่ยน้ำเบิดมาเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องเฮาบ้านไกลบ้านไกลมื้อนี้เพิ่นเสียสละทุกสิ่งอย่างมาเอาบุญเนาะพี่น้องงานเป็นงานตายยากปานใดเฮาก็มา ดีค่ะถึงแม้ว่าจะ ลางานไม่ได้หลายวันแต่นะคะก็เป็นบุญกุศลที่ อุทิศส่วนกุศลและก็ต่อยอดบุญให้กับคุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าตระกูลขามช่วงทั้งหมดนะคะหลังจากที่ อุปสมบทเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะขออนุญาตไปปฏิบัติตามหน้าที่ของจิตของสงฆ์ที่วัดหนองมงบูรพารามที่อำเภอหนองพอกนะคะทางพี่น้องคุณยายนะคะก็จะขออนุญาตแบ่งปันบุญนะคะให้กับพี่น้องได้ ดูแลนะคะในส่วนของพระฟิล์มที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ที่วัดหนองมงบูรพารามค่ะในวันพรุ่งนี้หลังจากที่ทอดกฐินเสร็จแล้วก็ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะไปปฏิบัตินะคะในจิตของสงฆ์ในส่วน ของสงฆ์นะคะในเวลากระชั้นชิดก็ขอให้เป็นบุญกุศลนะคะในครั้งนี้ที่ได้ตั้งใจเป็นบุญสะสมสร้างนะคะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพระนั่งก่อนนะคะได้อีกภาพหนึ่งนะคะ อีกภาพหนึ่งค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ค่ะแล้ววันนี้นะคะจากใจของพ่อต้อมขออนุญาตพ่อต้อมได้กล่าวความรู้สึกสักนิดหนึ่งขออนุญาตค่ะ
ก็ ขอขอบคุณแขกท่านผู้เกียรติทุกคนที่มา ร่วมในงานวันนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเพราะผมพูดไม่ค่อยเก่ง ครับผมขอบคุณครับ
ขอช่างภาพอีก ขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นสะพานบุญซึ่งกันและกันค่ะก็ท่านประธานได้กล่าวแล้วนะคะว่า ขอให้เป็นบุญ หนุนนำกับพี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านค่ะที่ได้มาร่วมงานต่อยอดบุญในวันนี้ไปทอดถวายร่วมกันและเรียนเชิญนะคะที่บ้านเจ้าภาพก็
ครับผมครับ ครับขอดูขอขอโป๊หน่อยครับ ขอรูปโป๊หน่อยครับ ครับผม ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับอืมนี่โอเคครับ
ตนาว่าให้หูสึกบ่ดี
ครับครับไปเลยครับ
เพชรเกรดแก้วใจแป้วแนวซาดวันนี้คนผู้ผู้ดี
ครับผมครับ
ทีมงานบานชื่นโต๊ะจีนได้มาร่วมงานอนุโมทนาบุญนะครับ ทั้งบุญมหากฐิน
มามามาแล้วแม่ครับโอเคครับ โอเคครับ
เอามองกล้อง
เอาละครับโอเค
ครับผม
โอเคครับ
ครับ กล้องนี้ครับหนึ่งสอง เดี๋ยวยิงแฟลชก่อน หนึ่งสองสาม
ตีไปนะครับผม
โอเคไปครับขอ หน่อย
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เข้าเลยครับเข้าเลย เข้าเลยครับเข้าเลยครับผมเข้าไปเลยเชิญเข้าไปเลยครับ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคหน้ามาครับ
ครับ
หน้ามานิดนึงเนี่ย ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับ ตอนนี้ครับหนึ่งสอง ไปครับหนึ่งสองสาม
โอเคครับขอบคุณครับ